สดีพี่น้องคือตอนนี้มาไหวกระสิมาควัดเอาถาดเนานะพี่น้องอยู่ในตาบ่ถมไหวแต่โอ้ยลายมืออนะไรเนาะกรสีมาควัดปุง่งจักสิมหมอหรือยังมันนึงหกชี้ห่อนๆอยนะู่เนาะนี่เอาก็ะสีควัดปุง่งเลยเอาถาดสวงามอยู่บวเนานะรด้ว,ว่าใหม่ปี่ีเท่าเปิดให้พี่น้องกรสีมาควัดปุ่งเลยเนาะมาเบิ่งนก,กัน Chào tạm สบายดีพี่น้าอ้ยเฮ่าเตะเข่เต้นอ้ยเข็ดเทวเฮ็นอไรเฮ็นไรนี่นะเ็สีแกงมันแกงหรืออ่ไรฮะเหแงไปบเข้หมันเนาะมันแซมกันตัวไครกะมักชิชูบ่มันมันมันโอ้ชิบะัดทานก่อนให้ก็ะุดตรงนี้ มันยังเล่าพี่น้องแนม,มไปหึดขม,มุ่มอยู่อัดปากนกี่เนอะขีพุ่นควายมามีผู้ควายมาไปเฮ้ยนี่เนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมีสบายดีพี่น้องต่อคลิปอันทีพอไว้อันถ่ายยังบมดจบนะพี่น้องเมื่อนี่มาเก็บถ่าย นีพี่น้องมีผูกกระด้เต็มแล้วเรือแต่เพนดาไปําก่นอนสามคไม่เพนไก่ในหนึ่งไปยังไร Phu cà phao, khao cà thông Phu cà phao, pháo cà thông Phu cà phao, phao cà thông Phao cà thông Cái <laughs> chừng này á Ngoài tham cải Bây giờ đấy mời lưu nhầm khen lên มหากินทานอ้าวผู้ดาเจ้าคือผัวชายไม่กเท้าว พี่น้องตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะมืดทำอลไรนะพี่น้องตะเวนก็ตกแล้วคลิปนี้ก็สีแดงอำลาพัจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องได้อีกสองกระสอบเลยฝากกดติดตามกดแชร์ไครกดกระดิ่งนิ่งๆฝากเป็นกำลังแห้งใจให้บ่าวไว้อินดี้แม่นบอกคุ้มบาวไว้อินดี้ น้องพี่น้องแล้วก็ฝากซ่องอองซาอาเช้าเราเซาซาเลาอองซาเลาอองซาเลาวะเล็กกับซาเลาวคนม,มาเนาะน้ำเนาะพี่น้องเด็กกัเป็นกำลังแหง้งใจแหบ่าวไว้อินดีน้ำเนาะพี่น้องคลิปนี้กัได้อัลลาพระจักรพี่น้องไม่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดติดตามกด subscribe บ๊ายบาย